สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาดู Random นะคะ ดูช่องลูกหมูดูดวง Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปวิดีโอสนุกๆ อย่างที่สัญญากันไว้นะคะ เป็นเกี่ยวกับความรักของคุณ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ เน้นย้ำใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ต่างประเทศทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านที่รักการดูดวงดู Random นะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามให้ตลอดดูทุกคลิปทุกวิดีโอ กระดิ่งกิ้งก้างแตงให้ขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าเพิ่งแบบ ข้ามผ่านนะ ขอให้ดูยันจบก่อนนะคะ โอเคนะ ดูแล้วต้องมีความสุข ดูแล้วอย่าเครียด ดูแล้วอย่ามานั่งเครียดหน้าตูมหน้าหุบไม่เอานะจ๊ะ ในช่องนี้ต้องยิ้มค่ะ รับพลังงานออร่าของตัวเอง ปล่อยพลังงานดีๆออกมานะคะ วันนี้หัวข้อที่จะทำแน่นอน มันไม่พ้นเรื่องความรักของคุณกับเขาแน่นอนค่ะ แล้วมันเป็นหัวข้อที่ดีด้วยเนาะ เชื่อว่าหลายคนกำลังมีความรัก เชื่อว่าหลายคนกำลังเริ่มต้นกับความรักใหม่ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนหรืออยากจะรู้ในใจเขา มาฟังกันได้เลยค่ะ หัวข้อที่จะทำก็คือ ข้อความรักที่เขาอยากส่ง ให้คุณมากที่สุด ตอนนี้ ข้อความรักที่เขาอยากส่งให้คุณมากที่สุดตอนนี้ นะคะ ข้อความรักนะคะ แรนดอมนี้ที่คนเข้ามาดูเนี่ย ได้รับ พลังงานกลับไปนะ แล้วก็ได้รับประโยชน์ด้วย เพราะว่าอาจารย์ก็จะเช็คพลังงานความรักพลังงานที่คุณได้รับก่อน อ่ะ โอเค นะคะ เป็นพลังงาน ของ Wheel of Fortune นะคะ เป็นพลังงาน Wheel of Fortune อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอ พลังงานจากไพ่ยิปซีก่อนดีกว่า <laughs> ขอพลังงานจักรวาลพลังงานออร่าแสงสีเสียงนะคะครูบาอาจารย์ให้อาจารย์ลูกหมูเปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไปในทางที่ถูกต้องค่ะ ได้มาแล้ว1ใบขอบคุณค่ะ <laughs> สับล้างไพ่ก่อนอ่ะใบนี้นะคะทุกคนเป็นพลังงาน ความอบอุ่นในบ้านเลย เป็นพลังงานความรัก Wheel of Fortune เป็นพลังงานก่อร่างสร้างตัว เป็นพลังงานที่กำลังจะสุกงอมแหละเป็นพลังงานที่มีความรักที่ดี กำลังจะเกิดกับใครสักคนหนึ่ง เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ การซื้อบ้าน ค้าขายที่ดิน ซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ ค้าขายที่ดิน เก็งกำไรได้ อสังหาริมทรัพย์ คอนโด ตึก นะคะ บ้านเช่าทำได้ คนที่กำลังคิดที่ทำเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างภายในบ้านนะคะ จะผ่านฉลุยเลย นะคะ ต่อเติมบ้านสร้างบ้านสร้างครอบครัว สร้างหน้าบ้านสร้างหลังบ้านสร้างห้องอะไรแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือน แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางรักคุณด้วยนะ ช่วงนี้คุณจะสนใจบ้านเป็นพิเศษ ใช่ไหมล่ะ หลังจากที่รกมา <laughs> อาจารย์รู้ทัน หลังจากที่รกมาเนี่ย ช่วงนี้คุณจะสนใจภายในบ้านคุณเป็นพิเศษ เหมือนสนใจรายละเอียดภายในบ้านค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าทุกซอกทุกมุมอ่ะ คุณอาจจะมาฟัง Random ของอาจารย์ก็ได้ หรือจากอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะ คุณเก็ต คุณมีไอเดีย แล้วคุณผุดขึ้นมาในช่วงนี้ คุณอยากจัดบ้านให้สะอาด อยากมีต้นไม้ อยากเห็นความสดชื่นภายในบ้าน ไม่อยากให้เห็นแบบมองไปแล้วแห้งแล้ง มองไปแล้วรกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริงนะ คะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องพลังงานดึงดูดแสงเข้าในบ้าน หรือฮวงจุ้ยบ้าน การจัดบ้านเนี่ย คุณจะได้รับทรัพย์ หรือจะได้รับโชคจากการจัดบ้าน เลขที่บ้านจะนำโชค คนในบ้านจะนำโชค หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยจะนำโชคคุณ เพราะ เจ้าที่เจ้าทางเขาจะรักคุณ เขาชอบให้บ้านสะอาด นะคะ Random นี้เป็น Random เกี่ยวกับสายมูด้วยนะคะ ลองฟังดูให้จบนะ มีประโยชน์กับคุณนะ บ้านเลขที่นำโชคให้กับคุณค่ะ จัดบ้านให้สะอาด ปลูกต้นฝักมรกต ต้นเงินต้นทอง อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับต้นไม้มงคลน่ะ ตอนนี้จะค่อนข้างดีมาก ยิ่งต้นวาสนาถ้าใครมีนะ แล้วออกดอกนะ ภายในปีนี้หรือภายในเดือนนี้นะ คุณจะได้รับโชค คุณจะถูกหวย คุณจะถูกเลขนะคะ หรือคุณจะได้รับโชคจากการงาน หรือเงินมาโดยไม่รู้ตัว โชคลาภฟุกลาภลอยของคุณจะได้ นี่คือพลังงานของคุณที่คุณพร้อมนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนในบ้านหรือคนรอบข้าง คุณชอบจัดบ้านนะคะ ช่วงนี้ชอบอยู่บ้าน ชอบจัดบ้าน ชอบดูหนังฟังเพลงที่บ้าน โอ้ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยช่วงนี้เนาะ ไม่ชอบความรกรุงรังเลยนะคะ <laughs> เจ้าที่เจ้าทางอาจจะสื่อมาบอกให้อาจารย์มาบอกพวกคุณก็ได้นะ บางคนก็มันเหมือนแบบคุณรู้สึกแบบอุ้ยไม่ปลอดโปร่งเลยอะ ถ้าบ้านคุณไม่สะอาด คุณเหมือนแบบได้สูดอากาศโอโซนไม่สดชื่นอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือคุณไปดูบ้านอื่น หรือที่ทำงานออฟฟิศคุณสะอาดสะอาดโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยทำไมในบ้านรกจัง <laughs> อาจารย์จะมารู้ดีกว่าหนูไม่ได้นะ หนูเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะลองจัดสิเธอ เธอลองจัดสิ เธอลองจัดสิเธอได้รับโชคนะ จะบอกเลยบ้านเลขที่จะนำโชค เธอซื้องวดนี้ได้เลยนำโชคเธอ จริง ลองจัด คนที่เข้ามาดูเนี่ย ลองซื้อดู นะคะถ้วยแห่งความรักนะคะมีผลไม้ตกอยู่ก็คือผลไม้พร้อมที่จะเสิร์ฟพร้อมที่จะทาน มีผู้หญิง3คนนี้จ้องมองมาข้างหน้าเป็นเกอเก่ากรุ๊ปเก่าแก๊งเก่าชวนกันไปดื่มไปเที่ยวไปกินหรือไปสังสรรค์ในสถานที่ที่เป็นบรรยากาศสูดโอโซนธรรมชาติสระบุรีนครราชสีมานครนายกปราจีนบุรีเชียงใหม่แถวแถวโซนโอโซนที่มันมีเกี่ยวกับธรรมชาติภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยน่าเที่ยวหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมฉะนั้นคุณก็อาจจะเบี่ยงเบนไปเที่ยวที่อื่นก็ได้แต่ยังไงคุณก็ไปอยู่ดีเพราะคุณมีแผนอยู่แล้วคุณมีความคิดคุณมีไอเดียคุณมีสิ่งที่จะทำกับเพื่อนคุณกรุ๊ปเกลอแก๊งคุณกลับมาคุยกันเหมือนเดิม นะคะในที่ทำงานคือมีผู้ใหญ่เมตตาบริวารของคุณเมตตาเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเมตตาคุณเพราะคุณทำงานเก่งมีศักยภาพที่พร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้าได้หรือคุมลูกน้องได้หรือเป็นเลขาเขาได้ คุณค่อนข้างละเอียดมองการไกลมีจิตวิญญาณในการทำงานมีจิตวิญญาณในการเป็นผู้นำคนความรักของคุณมันส่งมอบเขาอะจริงๆอะสิ่งบริษัทหรือองค์กรที่คุณทำอะเขาสังเกตนะมันจะมีคนอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงอายุเยอะๆจะคอยสังเกตการทำงานของคนในบริษัทซึ่งบางคนไม่รู้แต่คุณรู้ คุณสังเกต นะคะช่วงนี้คุณอาจจะทดลองงานก็ได้3เดือนผ่าน โอเคนะหรือคุณจะได้รับข่าวดีภายใน3วันนี้นะคะนี่โหแรนดอมนี้นะ บอกเลยว่าคุณได้กำไรล้วนๆเลย นะคะแล้วก็นอกจากเลขที่บ้านนำโชคแล้วเลขที่ของเพื่อนคุณวันเดือนปีเกิดของเพื่อนคุณจะนำโชคได้โชคด้วยนะจ๊ะ <laughs> จากแรนดอมนี้อย่าลืมใครมาดูไปซื้อนะได้โชคด้วยจากเพื่อน ที่เป็นผู้หญิงนะตาคมๆจมูกโด่งๆผมดำๆหน่อย ชอบดอกไม้เหมือนคุณชอบความสวยงามเหมือนคุณชอบดื่มดื่มนี่อาจจะไม่ได้เหมือนความว่าไปดื่มกลางคืนหรือไป drink แต่บางคนก็ไป drink เหมือนกันชอบผับชอบเธคแต่บางคนก็ชอบพวกคาเฟ่อเมซอนสตาร์บัคหรือสิ่งที่คุณดื่มแล้วคุณรู้สึกสดชื่นอะไรเงี้ยโกโก้ หรือชาเขียวชามะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณชอบเนาะมันเป็นแรนดอมที่ละเอียดมากต่อความรู้สึกเนาะ นะคะคุณรู้สึกดีนะคะคุณรู้สึกดีแล้วคุณค่อนข้างเป็นคนที่เก่งในการทำงานโดดเด่นคุณไม่ค่อยเอาเรื่องที่มันไร้สาระมันอยู่ในตัวคุณหรอกคุณค่อนข้างมีจุดหมายแล้วปลายทางมีระเบียบวินัยอ่ะเนื่องจากทางบ้านคุณอาจจะปลูกฝังคุณมาตั้งแต่เด็กการค้าการขายการค้าการขายการอดทนความเป็นภาวะผู้นำของคุณค่อนข้างเยอะเชื่อไหมเวลาคุณอยู่คนเดียวคุณจะดูธรรมดาธรรมดามากแต่คุณอยู่กับในวงสังคมของคุณหรือเพื่อนฝูงเนี่ยคุณจะเป็นอะไรที่โดดเด่นกว่าคนอื่นมากความคิดความอ่านความฉลาดปราดเปรื่องของคุณมันค่อนข้างโดดเด่น มันค่อนข้างที่จะเตะตากรรมการมันค่อนข้างที่จะโฟกัสไปด้านหน้าได้มันค่อนข้างที่จะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีความสุขได้นะตรงนี้นะคะ นะช่วงเวลานี้นะหรือณตรงนี้มันจะโฟไปข้างหน้ามันจะมีอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะแล้วมันทำให้คุณ ไม่เครียดไม่ท้อทำแล้วมีความสุขมีพละกำลังกายมีพละกำลังใจมีอะไรที่มันค่อนข้างดีๆแล้วโฟไปด้านหน้าได้ ตรงนี้นะคะคุณเปรียบเหมือนเสมือนการเป็นผู้นำคนถ้าคุณเป็นแม่คุณก็เป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ คุณไม่ค่อยเอาความเครียดมาให้ลูกเห็นหรือคนในครอบครัวเห็น หรือคุณเป็นลูกคุณก็เป็นคนลูกที่น่ารัก เป็นคนที่อยู่ในระเบียบวินัยของคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคนที่ตรงฉิน เป็นคนที่ถือโล่ก็คือความแข็งแกร่งมือหนึ่งถือโล่เห็นไหมคุณมือหนึ่งเหยียบพื้นดินไว้ มีต้นไม้อยู่กับธรรมชาติชอบคุณชอบธรรมชาติมากเพราะพลังงานคุณอาจจะเกิดมา กับความใจเย็น หรืออยู่กับคนที่ค่อนข้างเลี้ยงดูมาผู้เฒ่าผู้แก่คุณอะใจเย็นแล้วคุณก็จะถูกปลูกฝังความใจเย็นมาแบบนั้นช่วงนี้ถ้าคุณจะคิดทำอะไรนะคุณสำเร็จคุณลงมือทำได้เลยคิดแล้วลงมือทำสำเร็จมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะนะคะมาดูทางด้านเรื่องความรักของคุณบอกได้เลยนะคะคนที่เข้ามาดู Random อาจารย์นะคะRandom อาจารย์นะคะจะบอกดวงของคุณนะคะให้ก่อน นะคะบอก พลังงานของคุณก่อน3ใบนี้มีประโยชน์กับคุณคนที่เข้ามาฟังนะคะมันสามารถเอาไปปรับใช้ได้ และดู Random ไม่ได้อวยนะคะมันเป็นจาก Random นี้จริงๆมันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณจริงๆที่ส่งต่อออกมาคุณจะได้รับทรัพย์คุณจะได้รับโชคแบบนี้เลยนะคะลองทำดูเลขที่บ้านนำโชคเพื่อนอายุวันเดือนปีเกิดหรือแม่คุณ3อย่างนี้คุณซื้อติดไปเลยค่ะ นะคะคุณซื้อติดไปเลยคุณมีโอกาสค่ะ <laughs> บอกเลขกันแล้วสิ <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะพลังงานความรักของคุณนะคะใบนี้เป็นใบที่10เหรียญคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตระหนี่ถี่ถ้วนโฟกัสมองหน้าแล้วโฟกัสมาที่คุณมีเป้าหมายมาที่คุณ10เหรียญคือภูมิฐานทางด้านการเงินแล้วก็ไม้เท้าผูกกับธงก็คือความมั่งคั่ง อิฐประตูบ้านที่มีความมั่งคั่งสภาพแวดล้อมที่มีความมั่งคั่งตำแหน่งที่มีความมั่งคั่งปรารถนาจะมีแต่คุณ นะคะเขาปรารถนาจะมีแต่คุณเขาปรารถนาที่จะดูแลคุณเขาปรารถนาหรือเขาต้องการที่จะรักคุณเพียงคนเดียว นะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างดีมีภูมิฐาน นะคะถ้าไม่ร่ำรวยก็เป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยน จิตใต้สำนึกเขาหรือสันดานเขานี่แหละ <laughs> โอเคค่ะอาจารย์พูดตรงไปอ่ะโอเคค่ะขออภัยจ้ะยิ้มนะจ๊ะ <laughs> คือเขาเป็นคนตรงอะเอาง่ายๆเป็นคนตรงอีโก้ไหมแน่นอนจ้ะทุกคลิปคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีอีโก้เพราะคุณชอบลักษณะแบบนี้เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลคุณได้เพราะคุณก็จะค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบโตบางครั้งก็โตบางครั้งก็ไม่โตบางครั้งถ้าเจอเขาเนี่ยโอ้อ่อนละทวยเลยอ้อนเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือคุณอบอุ่นจังเลยอ่ะคุณได้รับ ความรักจากเขาเต็ม 100% เลยคุณหามานานและกว่าเราจะหากันเจอคุณเจอแล้วคุณต้องรักษาความรักครั้งนี้ไว้ให้ดี นะคะ ความรักครั้งนี้ไว้ให้ดีอาจารย์ได้ไหมที่อาจารย์บอก Random อ่ะมันเป็นเกี่ยวกับอะไรข้อความรัก ที่เขาอยากส่งให้คุณมากที่สุดตอนนี้ใช่ไหมอันเนี้ยคือคนที่คุณที่ใกล้ชิด ใกล้ชิดแบบไหนมันจะมีใกล้ชิดหลายกรณีใกล้ชิดแบบอยู่ด้วยกันใกล้ชิดแบบคุยกันทุกวันใกล้ชิดแบบคอกัน24ชั่วโมงแบบรักกันปานจะดูดดื่ม <laughs> มันใกล้ชิดกันน่ะหรือคนต่างประเทศนะคะต่างภาษากันเนี่ยเขาให้เงินคุณดูแลคุณ support คุณอยู่คุณต้องรักษาเขาไว้ให้ดี คุณต้องรักษาคนคนนี้ไว้ให้ดีถ้ายิ่งเขามา support คุณโดยที่คุณกับเขายังไม่ได้ something กันเนี่ย คุณโคตรจะโชคดีเลย ถ้าคนที่ให้เงินคุณคุณดูแลครอบครัวคุณให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ส่งเงินมาจ่ายค่างวดรถส่งเงินมาผ่อนบ้านส่งเงินมาซื้อเครื่องสำอางให้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวคุณหรือตัวคุณเองเนี่ย โคตรแมน โคตรมีน้ำใจใช้คำนี้เลยนะต้องรักษาเขาไว้ให้ดีนะ จริงถ้าเจอแล้วต้องรักษาค่ะ นะคะในกรณีคนที่เป็นคู่สามีภรรยากันอาจจะมีความนิ่งเฉยกันบ้าง ความรักมันอาจจะมีความนิ่งเฉยกันบ้างความรักตอนนี้นิ่งๆไปเรื่อยๆเรียงๆนะคะคุณอาจจะใช้อุเบกขาก็คือการวางเฉยเขาอาจจะใช้การอุเบกขาการวางเฉยแต่เขาก็รักคุณ นะคะอาจจะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นคู่แฟนกันคบกันมานานและรู้จนรู้นิสัยกันแหละว่าคุณจะต้องยังไงมาไม้ไหนคือคุณเอาง่ายๆคุณเคยพูดมาหมดแล้วเขาก็เหมือนแบบเป็นคน เรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดตรงพูดตรงเกินปากแซ่บมาก บางครั้งคุณไม่พูดเลยคุณนิ่งคุณเลือกที่จะนิ่งแล้วมันได้ผลอุ้ย โอ้คนคนนี้ไม่ชอบนะคะไม่ชอบเอามากๆเลยในการที่เราจะพูดอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ เลอะเทอะเละเทะหรือพูดอะไรที่มันไร้สาระ นะคะเขาชอบความเป็นผู้ใหญ่ของคุณคุณต้องรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้นะคะคุณต้องรักษามาตรฐานความรักของคุณไว้เขาชอบตรงที่คุณมีน้ำใจคุณก็ต้องรักษาไว้นะจาก Random นี่นะฉะนั้นที่เขาอยู่กับคุณได้ทุกวันนี้เพราะเสน่ห์ ในใจความตรงของคุณ ความมีน้ำใจ รอยยิ้มความเป็นไทยของคุณนะคะตรงนี้เขาชอบมากเขาชอบจริงๆเขาหลงเสน่ห์มากนะคะเขามีข้อความรักอะไรจากคุณอีกล่ะมีแล้วเยอะด้วยภายในใจเขา นะคะตอนนี้คุณเฉยคุณนิ่งแล้ว แปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณมาถูกทางนะคะในเรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบบางครั้ง คุณก็อาจจะเป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยงไปบ้างแต่ไม่เป็นไรอ่ะขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณกำลังวีนกำลังเหวี่ยงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดจากความตั้งใจหรือตั้งใจก็ได้เพราะความรักความหึงหวงของคุณค่อนข้างมากคุณเป็นคนรักแรงหึงแรงเหมือนกัน เป็นคนถ้าใครเป็นของคุณแล้วคุณก็เหมือนแบบจะไม่ปล่อย ใครอย่ามายุ่งโดนแน่นอน <laughs> อะไรประมาณนี้ เอาก็เป็นคนของฉันอะฉันก็รักของฉันนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเนาะเนี่ยมันเป็นความรักที่กำลังที่จะเบ่งบาน เติบโต พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน พร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกัน พร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน พร้อมที่จะมีอะไรที่มัน โฟกัสเข้าหากัน นี่คือความรักของคุณและเขา นี่คือความรักของคุณและเขาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลนะคะ เขาโฟกัสมาแต่คุณ เขามองหาแต่คุณ นะคะ เขาอยากพาคุณไปวัดไปทำบุญสวดมนต์เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ การพบเจอของคุณกับเขาหรือการคบกันหรือว่าการที่จะมาอยู่ด้วยกันเนี่ย อาจารย์มองว่าจาก Random นี้นะถ้าเปิดไพ่มาอีกใบมันจะเป็นเช่นไร ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจารย์ว่ามันเขาถูกลิขิตมาแล้ว ศีลเสมอแล้วเจอกัน คุณกับเขาถูกลิขิตให้มาเจอกันแหละ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าคือการพบเจอ การพบเจอสิ่งใหม่ๆการได้งานใหม่การได้คู่ใหม่ การพบเจอใครบางคนอาจจะเป็นคนเก่าแต่มีความรักใหม่ คนที่ตัดจากตัดจบความสัมพันธ์ไปจะกลับเข้ามา คนคนนี้เป็นคนที่ละเอียดนึกคิดชอบอะไรที่มันเป็น safe zone ทางความรู้สึกได้เขาชอบ ให้คุณเป็นคนนิ่งเป็นคนดี นะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะอย่างที่บอกที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน มันต้องถูกจัดสรรมาแล้วถ้าเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะคะโอเคค่ะถึงแม้สมมุติว่า คุณพูดอะไรไม่ต้องสมมติเนาะนั่นคือเรื่องจริง <laughs> จะสมมติทำไมอาจารย์โอเคค่ะคุณพูดอะไรไม่ดีออกไปเนี่ยคุณสังเกตดูนะเขาจะไม่เถียงคุณเลย ทั้งๆที่คุณรู้ว่าเขาอะอาจคุณรู้อาจจะรู้ประวัติเขามาเขาเป็นคนตรงๆพูดตรงไม่ยอมใครแต่เขายอมคุณนะ นั่นหมายความว่าเขารักคุณสุดหัวใจเขาต้องการคุณ ข้อความรักที่เขาอยากส่งถึงคุณคือความรักความอบอุ่นความปรารถนาดี ความต้องการคือเขาต้องการคุณคุณหึงเขาเขาก็หึงคุณนะคะ คุณหึงเขาเขาก็หึงคุณแต่การหึงของเขาเขาจะไม่ได้หึงแบบเหมือนคุณแสดงออกชัดเจนเขาจะนิ่งเงียบไปเลย ไม่พูดนั่นคือการหึงการไม่ชอบพฤติกรรมบางอย่างของคุณคุณลองสังเกตดูนี่ก็คืออีกข้อความหนึ่งที่เขาแสดงออกให้คุณนะคะเวลาเขาหึงกับคุณอะ <laughs> ทำไมมานั่งคิดดูทำไมต้องเล่นจิตวิทยาด้วยวะทำไมไม่พูดตรงๆล่ะอาจารย์หนูก็งงกับเขาเหมือนกันนะคะถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้ให้ยิ้มได้เลยว่าอ๋อเขาหึงเราใช่ไหมข้อความรักที่เขาอยากส่งถึงเราคือการนิ่งของเขาใช่ไหมคือการนิ่งของเขามันหมายความว่าเขาหึงเราโอ้จะได้รู้ไว้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือเรื่องจริงค่ะ บางครั้งเขาอาจจะหึง แต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ไงเธอเขาก็เลยไม่พูดในสิ่งที่มันสเปะสปะ เขาก็เลยที่จะเลือกที่จะปฏิบัติหรือนิ่งมากกว่า ตอนนั้นคือการหึงของเขา เขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็มันก็เหมือนกับคุณอะมันก็คือตรงใจกันทุกอย่าง ก็คือฮิวใจกันทุกอย่าง ก็คือคุณเป็นคนของเขาอะเขาก็ไม่อยากให้ใครมาจับต้องคุณ หรือแม้กระทั่งการแต่งตัวของคุณ ข้อความอีกข้อความนึงคือการแต่งตัวของคุณมันฉูดฉาดจิ๊ดจ๊าดเปรี้ยวเกินไป <laughs> เขาไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ช่วงนี้ แล้วคุณอะเป็นคนเนื้อหอมมีเสน่ห์ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแบบ เอาสิ รุมเธอค่อนข้างเยอะมาก ฉะนั้นไม่แปลกใจทำไมเขาถึงหึง ไม่แปลกใจทำไมเขาถึงแบบ ที่จะโฟกัสแต่อย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับคุณ เขารัก เขาชอบ เขาต้องการ เขามีความต้องการค่อนข้างเยอะ เขาต้องการที่จะคุย เขาต้องการที่จะพูด เขาต้องการที่จะเคลียร์ปัญหาบางอย่างกับคุณ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นะตอนนี้ก็คือคุณต้องใช้ความนิ่งกับเขา เขาส่งเมสเซจเขาส่งแบบ เขาอาจจะเดี๋ยวจะส่งดอกไม้มาให้คุณนะ อาจจะส่งการ์ดอวยพรปีใหม่วันเกิดหรือเทศกาลเนี่ย เขากำลังปรับปรุงแล้วเขาอยากทำเพื่อคุณ เพราะเขารู้แน่ชัดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย โอ้ มันอาจจะละเลยคุณไปบ้าง ข้อความรักที่เขาอยากให้คุณก็คือความดี หากให้คุณประทับใจ ในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขาคิด ในสิ่งที่เขาทำตรงเนี้ย เขาอยากให้คุณประทับใจ เขาเลยแหละ อยากให้คุณประทับใจ อยากให้คุณดีใจ อยากให้คุณแบบปลื้มใจกับพฤติกรรมของเขา เขาอาจจะไม่ได้ทำให้คุณถูกใจเสมอทุกเรื่อง บางครั้งเขาก็ขัดคุณบ้างนะ คนคนนี้ก็มันเป็นคนหัวแข็ง แมซิเชียนไง ปากตรงปากแซบหัวแข็งนิดนึง แต่อ่อนโยนนะ ละเอียดอ่อนนะ เห็นไหม ดินน้ำลมไฟ ดาบ ไม้เท้า ถ้วย เหรียญ มันจบหมด ฉลาด ปราดเปรื่อง เป็นคนที่หาเงินค่อนข้างเก่งมากๆ แต่เป็นคนที่ฉลาดทันคนและทันคุณด้วย คุณเนี่ยโกหกเขาไม่เนียนไปดีมาก่อน <laughs> ไม่เคยโกหกได้ เขาจับไต่คุณรู้ทางคุณนะคะ เขาจับไต่เขารู้ทางคุณ มันก็มีบ้างค่ะ ที่ความรักของคุณแล้วเขาแบบเหนื่อยๆบ้าง เขาก็อาจจะเหนื่อยกับนิสัยของคุณ คุณจะอาจจะก็จะเหนื่อยกับนิสัยของเขา แต่เขาก็มานั่งคิดไตร่ตรองแล้วว่า เฮ้ย ถึงแม้คุณจะเป็นคนแบบนี้ แต่คุณก็ไม่เคยค่ะ สักครั้งแม้แต่ครั้งเดียวที่คุณคิดจะเอาเปรียบเขา แม้แต่บาทเดียวคุณก็ไม่คิด คุณมีคุณฟักใจ คุณไม่มีคุณฟักใจ แสดงสปิริตหรือแสดงความมีน้ำใจให้เขาเห็น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยุงใจหรือฮิวใจอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เขาชอบ ข้อความรักที่เขาอยากส่งถึงคุณก็คือขอบคุณนะ ที่คอยอยู่เคียงข้างเขา ขอบคุณนะ ที่ไม่ปล่อยมือจากคนคนนี้ไปเลย ขอบคุณนะ ที่คอย support ความรู้สึกต่างๆที่มีให้ Magician คือความสามารถความโดดเด่นพละพลังงานกำลังกายกำลังใจที่มันมีอยู่ตอนนี้ สิ่งที่มันมีอยู่มันจะพยุงใจหรือฮีลใจทั้งคุณและเขา มันกำลังจะเกิดขึ้นค่ะในเร็วๆนี้ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความรัก ความรักที่คุณมีให้เขา ความรักที่เขามีให้กับคุณ ความรักที่มันกำลังจะมาเติมเต็มให้เป็นกระบอกเสียง ให้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เป็นสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะประทับใจให้กันและกัน เขามองคุณเป็นจุดสำคัญ เป็นกึ่งกลางระหว่างความรัก ข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณก็คือเรื่องอะไรมาดูกันนะคะ มันก็จะมีการเดินทางนะคะ การเดินทางการขับรถ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะขับรถเร็ว เขาก็ขับรถเร็วเหมือนกัน เขากลัว เขาอยากให้คุณระวังตัว เนื่องด้วยเขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ หรือเขาขับรถคล่องกว่าคุณขับไม่คล่องแต่ขอให้อย่าเร็ว อะไรแบบนี้ค่ะ เขาเป็นห่วงการเดินทาง เขาเป็นห่วงโรคภูมิแพ้ เขาเป็นห่วงแบบ เป็นห่วงในทุกๆอย่างของคุณที่เป็นคุณ เขามานั่งมองตัวเองเหมือนกันนะ เฮ้ย ฉันไม่เคยสนใจใครขนาดนี้เลย ทำไมฉันต้องสนใจคนนี้ด้วยอะทะเลาะกันกี่ครั้ง ตัดจบความสัมพันธ์ไปกี่ครั้ง คุณก็ไปจากเขาไม่ได้สักที พอเขามาง้อเอาแล้ว ดีกับเขา <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้เลย ไม่ใช่อะค่ะ ไม่ใช่อะไร เพราะเราคุณกับเขามีคลิกใจตรงกัน รักกัน ปรารถนาดีต่อกัน มันก็ไม่แปลกนะคะ ที่คุณกับเขาจะต้องโฟกัสหรือเดินหน้าเดินเครื่องไปด้วยกันนะคะ เดินเครื่องหรือเดินหน้าไปด้วยกัน ความรักของเขาอะกับคุณอะมันมีอยู่สองรูปแบบ ใช้ความดีเข้าหากัน ใช้ความนิ่งเข้าหากัน ใช้ความเรียนรู้การเจริญเติบโตเข้าหากัน ทะเลาะกันก็แล้วดีกันก็แล้ว ทะเลาะกันดีกัน ทะเลาะกันดีกัน เป็นอย่างนี้ค่ะของความรักของคุณ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่ยอมที่จะปล่อยมือจากเขา และแน่นอนค่ะ เขาไม่ยอมปล่อยมือจากคุณแน่นอน หนำซ้ำนะคะ จาก Random นี้เขาจะรักคุณมากขึ้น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 เป็นทวีคูณ เพราะอะไร มาดูกันนะคะ เพราะอะไรเนาะ มาขยายความกันว่าเพราะอะไรนะ เขาถึงได้รักเราขนาดนี้ ทั้งๆที่บางทีเราก็เป็นคนขี้น้อยใจ พูดตรงๆ ปากแซบไป แล้วเขาก็แซบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะอะไร เพราะความดี ความละเอียดอ่อน ความมีเสน่ห์ ความเจ้าเล่ห์ของคุณ ความอารมณ์ดี ความเจ้าเล่ห์ คุณจะรู้มุก คุณจะเสิร์ฟมุก คุณจะพูด แล้วเขาจะรู้ว่าเวลาพูด เวลาแสดงออกไปเนี่ย คุณต้องการอะไร เขาต้องการอะไร อันนี้มันเป็นข้อดีของคุณ มันเป็นข้อดีของคุณ และมันเป็นข้อดีของเขา มันเป็นจุดดีของคุณมากๆมากๆเลยนะคะ มันเป็นจุดดีของคุณมาก เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย การที่เขาจะแสดงออกอะไรออกไปเนี่ย เขารู้ว่าคุณรับมุกได้ มองเหมือนคนที่แบบมองตาก็รู้ใจ ฉะนั้นเขาจะไม่ปล่อยหาคุณ คุณข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณก็คือข้อความรักที่ถวิลหา ความปรารถนาดี ความถวิลหา ความที่จะ support กันและกัน ความรักที่มันดูดดื่ม ความรักที่มันเป็นเหมือนแบบ เฮ้ย ฉันรัก ฉันแอบรักแฟนฉัน อย่างเงี้ย ฉันแอบรักภรรยาฉัน ฉันแอบรักสามีฉัน ฉันแอบหึงลึกเล็กน้อยอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> อาจารย์ทำไมมันตรงกับอะไรกับหนูเลยอะแล้วก็ <laughs> ทำไมมันตรงอย่างนี้ นี่ไง ช่วงนี้คุณทำงานหนักมาก คุณต้องการกำลังใจจากเขา ลองส่งข้อความไปสิ อย่างอนมาก ลองส่งข้อความไป ส่งความต้องการไปสิ เดี๋ยวเขารีบอ่านทันทีเลย บางทีเขาก็ขี้เกียจที่จะง้อคุณเหมือนกัน แต่เขาก็รักคุณ ขี้เกียจที่จะง้อ ขี้เกียจที่จะพูด ขี้เกียจที่จะแสดงออกเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ แต่อย่างไรเขาก็ยังแบบรักและหวังดีกับคุณเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน เขาไม่มีเปลี่ยนค่ะ เขายิ่งจะรักคุณมากขึ้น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  <laughs> อาจารย์ทำไมมันมากจังนะคะ คู่สามีภรรยากันที่ทะเลาะกันอยู่ช่วงนี้100% เอาบาทเดียวดีกัน เพราะว่าอะไร ก็รักกันอะกว่าจะได้แต่งงานกัน กว่าจะได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มันใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะลำบาก และลี่มาด้วยกัน เดินทางมาด้วยกัน แบกรับปัญหามาด้วยกัน เขาไม่ยอมปล่อยมือจากคุณหรอกค่ะ อย่างไรเขาก็ไม่ปล่อยยิ่งมีทะเบียนสมรสเนี่ยปึ๊กค่ะ ปึ๊กค่ะ ปึ๊กค่ะ <laughs> แต่เขาแซบมา เขาแซบมา เขาเจ้าชู้อ่ะ พอเขาเจ้าชู้แล้วคุณก็เบื่ออยากจะตัดจบความสัมพันธ์ ช่าง ช่าง จุดๆๆ <laughs> ไม่อยากสนใจและ ปาก แต่ปากมันแค่พูดแค่นั้น คุณเป็นห่วงเขาในการขับรถ เขาเป็นห่วงคุณในการขับรถ คุณก็เป็นห่วงเขา เป็นห่วงความดันของเขาด้วย เป็นห่วงเบาหวานของเขาด้วย แล้วก็เป็นห่วงโรคต่างๆที่มันอยู่ในตัวเขา จริงหรือไม่นะคะ คุณกำลังเป็นห่วงเขา เพราะว่ามันไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะคุณรักเขาไง คุณรักเขา คุณก็เป็นห่วงเขา คุณดูแลเขา เพราะเขาเป็นคนตรง justice ก็คือการตรง การพูดตรง การระบบระเบียบแบบแผนมากเกินไป เขาจะไม่ค่อยยืดหยุ่นเหมือนคุณนะคะ คุณยืดหยุ่นได้ แต่เขายืดหยุ่นไม่ได้ เพราะเขาไม่ชอบเขาเขาจะปากแซบทันที ฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีใครชอบปากเขา จะมองว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว อะไรแบบนี้ แต่คุณรู้ตัวว่าเขาอะไม่ได้จริงๆแล้วอะเขาไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวนะ เขาเป็นคนใจดีนะ และเขาเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงรักพี่รักน้อง แต่ว่าพฤติกรรมมาดเขาอาจจะนิ่งเกินไป ความนิ่งของเขาเกินไปมันอาจจะทำให้คนรอบข้างไม่ค่อยชอบเขา จริงๆแล้วคุณก็ทั้งรักทั้งสงสารเขา เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าคนอย่างคุณอะไม่อดทน <laughs> กับเขาแล้วใครจะเอา เป็นครอบครัว เพราะเขาเป็นคนตรงไงตรงฉินไง เวลาทำงานก็ฟาดซะแบบมันเหมือนแบบคนรอบข้างก็ไม่ชอบในองค์กรก็ไม่ชอบมีแต่ผู้บริหารเฮดชอบเพราะว่าทำผลประโยชน์ให้กับเขา อย่างเงี้ยโอ้จริงๆ มันเป็นลักษณะแบบนั้น แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะอดทนกับพฤติกรรมของเขาที่เป็นอยู่ในทุกๆวัน ความรักของคุณและเขาข้อความที่อยากส่งถึงก็คือความรักของแบบอยากให้มันมีเปลี่ยนแปลงหรืออะไรมากขึ้นกว่านี้ เขาจะรับข้อความคุณทุกวันเขาถ้าคุณส่งไปเขาจะโทรหาคุณทุกวัน หรือเขาจะไลน์หาคุณทุกวัน เขาจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความเย็นชาของเขา เขาจะสนใจคุณมากขึ้น และเขาจะทำอะไรที่มันเป็นโรแมนติกให้คุณรับรู้ถึงความรักของเขาโห random นี่ดีจังเลย มันเป็น random เกี่ยวกับความรักเนาะยิ้มนะสิ <laughs> ยิ้มแน่นอน ฉันว่ายิ้มอะแล้วมันเป็นความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจารย์หวังว่า random นี้จะทำให้ทุกคนยิ้มได้เป็นผู้ชนะอีกแล้วนะคะ random นี้เขานี่แหละค่ะ ข้อความสั้นๆที่เขาอยากส่งถึงคุณ ขอบคุณมากๆจากใจจริงนะคะ ดูรับพลังงานกลับไปนะคะ มี energy มีพลังงาน แล้วพร้อมที่จะทำงานในวันต่อไป ในวันเนี้ยทำพอฟังเสร็จแล้วก็ไปทำงานนะจ๊ะ แล้วก็ยิ้ม และก็ EP หน้ามาฟังกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ยิ้มนะจ๊ะ